สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหวันนี้แท็กซี่เราจอด เรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับ มุ่งหน้าเข้าอาคาร2รับผู้โดยสารช่วงเย็น นี่เลยครับ คิวยาวเหยียด ตาก็เปิดรถให้มันเย็นชุ่มฉ่ำแล้ว <laughs> นี่เลย ตาได้กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้
ที่
2เที่ยว พอๆกันแหละครับ
เออ
ผู้โดยสารช่วงนี้น้อยลงเนาะ
เออ หยุดหลายวันเหลือเกินฝนตกหลายจังหวัดเลย
ครับ นะ เที่ยวนี้ก็ขอให้ได้พัทยาเถอะ <laughs> ครับ นี่แหละคุณตาก็สู้ๆนะครับ
ได้ข้าวแก๊สก็พอแล้ว
ครับ เดี๋ยวนี้วันหนึ่งนี่โถเฉลี่ยแล้ว ตาตกอยู่ที่เท่าไหร่ เอาแบบ
เอาแบบ
ไม่สูงไม่ต่ำเอาพอดีพอดีอะ
พอดีก็700-800อย่างนี้นะ
ที่เหลือนะ
อ่า
เหลือ700-800หักค่าเช่าค่าแล้วอะไรเนาะ
อ่า
ก็พออยู่ได้เนาะ
ก็พออยู่
ก็ไม่มากไม่น้อยละได้เก็บวันละ700-800นี่แหละครับ
อ่า
ชีวิตแท็กซี่พวกเราก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ พี่ๆเพื่อนๆ สู้กันทุกคน
เออ
ครับขอบคุณครับ
จังหวะดีก็ได้ดีหน่อยจังหวะไม่ดีก็
ครับ นี่แหละครับเพื่อน
นี่ในกรุงเทพไม่เกินกันนะ